สวัสดีครับผม ผมกลับมาที่บ้านแล้ว ผมมา แต่เดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปที่ผมทดสอบนะ ฟันต้นไผ่นะครับ ตาไผ่ ไม้ไผ่อย่างเดียวเลย รอบนี้ไม่มีไม้อื่นเลยนะครับ ก็คือเป็น สาม เอ นะครับผม เล่มนี้ผมซื้อมามีด สี่ร้อยยี่สิบ และค่าส่งอีก สี่สิบ กว่าบาท ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ Lazada นะครับผม เล่มนี้ผมสั่งมาจากมาเลนะครับผม สั่งมา หก เล่มแหละ สามความยาวนะ แล้วผมก็ขายไปแล้วนะครับผม เล่มนี้ผมก็สั่งมาจากมาเลเหมือนกันนะครับผม ผมเอา สาม เล่มนี้ไปทดสอบใหม่นะครับ คู่นี้จับคู่กันใหม่ เพราะว่าพอดีมี เอฟ ซี บอกว่ารอบที่แล้วที่ผมทดสอบเนี่ย มันไม่ มันไม่ มันไม่สูสี ก็คือผมดันเอา AAA ไปฟันตาไผ่แห้ง ส่วน SAMLEE ดันไปฟันไผ่สด มันเลยดูแบบมีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ แกก็คอมเมนต์มานะ ผมว่าโอ้โห สุดยอดเลย ผมชอบมากเลยแบบนี้นะ ผมทำให้ดูใหม่เลย สั่งมาใหม่ ทำให้ดูใหม่เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ อ่ะ มาดูความ อ๋อ ดูน้ำหนักกันก่อนนะ ดีนะ AAA ผมบอกเลยนะ นะครับ ผมเห็นช่างที่แกเป็นพราน ไม่ใช่ช่างโทษ พรานที่แกเข้าป่าเป็นประจำ ไม่รู้แกทำอาชีพอะไรนะ นะครับ แกจะลงอยู่ใน Facebook ในกลุ่มมีดอยู่บ่อยๆนะ แกก็ใช้นี่นะครับ ทีแรกผมพยายามจะดูว่ามีดอะไร เพราะแกลบสีดำๆตรงนี้ออก แต่ผมเห็นตา AAA ตรงนี้ และแกเข้าด้ามใหม่ สวยเลย มีดแกสวยมากนะครับ แล้วก็ใส่เป็นทำเป็นฝักไม้ น้ำหนัก ห้าร้อยสิบสี่ กรัมนะครับ สำหรับเล่มนี้นะ AAA นะ ส่วนเล่มนี้นะครับ SAMLEE นะครับ อ้าว เดี๋ยวบอกนะแบตหมด ใช้ปุ๊บแบตหมดปั๊บ นั่นไง เสียเวลาไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่งอีกนะครับ โอเค เอาใหม่นะ เมื่อกี้ถึงไหนน่าจะน้ำหนักนะครับ เพราะแบตหมดพอดีนะ เล่มนี้นะครับ ห้าร้อยสิบห้า กรัมนะครับ เล่มนี้นะครับผม สี่ร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะ เล่มนี้นะครับ ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบเก้า กรัมนะครับผม ก็ทั้งสามเล่มผมทดสอบแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูคลิปนะครับ ฟันตาไผ่ ฟันไม้ไผ่นะครับ มีจังหวะฉลับลงตะปูนะ ตรงนี้เป็นรอยนิดนึงนะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะ เนี่ยนะครับ อ่ะผมให้ดูความยาวคมอีกทีหนึ่งนะนะครับ เฉพาะส่วนของคมเล่มนี้นะครับ สิบเอ็ด นิ้ว แต่ถ้าถึงตรงด้ามเลยนะครับ สิบสี่ นิ้ว นี่เฉพาะส่วนของคม สิบ นิ้ว ถ้าถึงด้ามเลย สิบสี่ นิ้วนะครับ อันนี้เฉพาะส่วนของคม สิบเอ็ด นิ้ว แต่ถ้าถึงด้ามเลยตรงนี้นะ สิบสาม นิ้วนะครับผม มีดพวกนี้หลักร้อยนะครับผม คุณภาพ มีหลายคนการันตีนะ แต่ด้ามนะครับไม่สวยนะ เพราะเขาทำมาคือของหลักร้อยจะทำด้ามใช้ไม้ อะไรนะพยูง ขึ้นเข้าเครื่องกลึงขัด สวยแบบผมว่าราคามันคงไม่ได้นะครับ สี่ร้อย นะ เพราะว่า ต้นทุนจากโรงงานอีกแล้วก็คนเอามาขายอีกนะครับผม แต่ว่าเบื้องต้นมันใช้งานได้นะครับ แต่จะมีข้อเสียคือ เหงื่อออกมันลื่นนะครับ เนี่ยพวกนี้เหงื่อออกลื่นหมดเลย นะครับ ผมลองแล้วนะ บอกตรงๆนะ เหงื่อออกและลื่นนะครับผม คนที่แกเป็นพรานนะนะ แกถึงเอาไปทำด้ามใหม่นะครับ เป็นด้ามไม้แล้วก็งง เข้าโค้งรับกับอุ้มมือนะครับ กันมันลื่นหลุดมืออีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ อ๋อ ความหนา อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปรียบเทียบนะครับ มีคนชอบ สาม เอ มากกว่า SAMLEE นะ ด้วยชื่อเสียงหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ บางคนเขาบอกว่า สาม เอ ดีกว่านะ แต่ผมจากการทดสอบแล้วผมว่ามันแล้วแต่คนชอบเลยแหละ สี่จุด เจ็ดห้า มิลนะครับผม หก มิล ผมวัดกลางใบ สี่จุดเก้า นะครับ ก็ยังคงหนากว่านะครับ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง อันนี้คือ สี่ มิลทั้งใบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูคลิปที่ผมทดสอบนะครับ ขายไหมขาย แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยขายนะ ขอเอาไปทำคลิป เอ่อ เปลี่ยนด้าม เพราะเล่มนี้ผมยังเหลืออีกเล่มนึง ทำคลิปเล่มนั้นก็ได้ เล่มนี้ผมซื้อมา สี่ร้อย รวมต้นทุน สี่ร้อยหกสิบ นะ ถ้าใครจะเอานะครับ ถ้าใครจะซื้อต่อนะ ก็ สี่ร้อย ลดให้รวมส่งด้วย สี่ร้อยสามสิบ บาทแล้วกัน เพราะมันไม่ได้ช้ำมากนะครับผม รวมส่งนะ สี่ร้อยสามสิบ เล่มนี้ที่แรกผมขาย สี่ร้อย โทษ เออ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะ ทดสอบหนึ่งทีนะครับผม เล่มนี้ สามร้อยแปดสิบ นะ นะครับ เพราะทดสอบหลายทีแล้ว เดี๋ยวผมทดสอบกับกรีดกระดาษให้ดู ว่าหลังจากที่ทดสอบกับตาไผ่แล้วผมก็มาเก็บคมหน่อยเดียวนะครับ เก็บยังไงก็คือผมเอา หินลับมีดปาดฟืบ ปาดแค่นี้นะครับผม สองสามครั้งนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่ามีดพวกนี้นะมันคมมันเสื่อม ไม่ใช่คมมันเสื่อม คมมันหายง่าย แต่ก็รับกลับมาง่ายนะครับ เห็นไหม ยังได้อยู่นะนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดทดสอบไม่น้อยนะ ลองดูในคลิปนะครับผม แน่ๆ เดี๋ยวมีคนแซวผมเรื่องกรีดกระดาษอีก ผมต้องหากระดาษใหม่ ผมไปหากระดาษใหม่ก่อน กระดาษใหม่มาแล้ว <laughs> นะครับ กระดาษเก่า กระดาษรีไซเคิลนะครับผม โอเคนะ ยังได้อยู่นะครับผม มันอาจจะไม่เฉียบเหมือนช่างนะครับผม แต่รับรองฟันไผ่ฟันอะไรเนี่ยยังกระจุยอยู่นะครับ ดูจากคลิปนะครับ โอเค เล่มนี้เสียคม ก็ไม่ถึงกับเสียคมหรอกนะ พอดีจังหวะปาดผมมันไม่ถนัดนะครับ ยังได้อยู่นะครับ ต้องถอดถุงมือครับ มันพอเวลาใส่ถุงมือแล้วจังหวะจับจังหวะอะไรมันมันไม่ค่อยได้นะครับผม พอถอดถุงมือมันก็พอได้ พอจะรู้จังหวะหน่อยนะครับผม เนี่ยนะครับ มันก็ยังพอได้อยู่นะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้ไม่ได้เก็บคมเลย เดิมๆเลยนะ อาจจะไม่เข้าแล้วต้องบอกแบบนี้นะ นะครับ ต้องเอาไปรับใหม่ คือมันฟันไม้เข้าแน่นอน แต่กรีดกระดาษไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันยอดคมมันหายไปนะครับ จากการทดสอบหลายครั้งนะครับ ผมเดานะ นะนะครับ กรีดกระดาษไม่เข้า อ๋อ ยัง ยังเข้าอยู่ครับผม เห็นไหมนะครับ เล่มนี้ไม่เคย ไม่เคยเก็บคมนะครับผม มันอาจจะเข้าไม่เฉียบเหมือนกับมากับช่าง มากับโรงงานหรือมากับช่าง แต่เป็นการแสดงให้ดูเฉยๆว่า มีดระดับเนี้ยหลักร้อยเนี่ยนะครับผม เป็นการแสดงให้เห็นว่ามีดหลักร้อยนะครับผม ได้ขนาดนี้ผมว่าดีนะครับ ใช้งานได้นะครับ เอาไปเปลี่ยนด้ามสวยงามนะครับผม ใช้งานได้จริง มีคนใช้พิสูจน์แล้ว ใช้ในป่าในเขานะครับ เป็นพรานนะครับ หายมาไม่เสียดาย จะขุด จะกระแทกสัน ตอกสัน จะอะไรก็ทำไปเลยนะครับผม สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบ นะครับผม มีซองให้แบบนี้นะ นะครับ มีดหลักร้อยก็คุณภาพแค่นี้นะครับผม จะไปเทียบเท่ากับ เอ่อ มีดที่ช่างทำ ห้าพัน หกพัน หรือ เค ไอ เอ็ม เป็นหมื่น ไม่ได้นะครับ มันก็สมตามราคาของมันนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มีมีดมาเลนะ สองยี่ห้อนะครับ เอามาทดสอบใหม่นะครับ ทดสอบใหม่เพราะว่าเล่มนี้ไม่เคยทดสอบ ไม่ใช่ทดสอบใหม่สิ เล่มปาลังไม่เคยทดสอบ สิบสี่ นิ้ว เดี๋ยวนะ เขาโฆษณากี่นิ้ว เขาโฆษณา สิบหก นิ้วนะครับ แต่ผมวัดแนวตั้งแต่ คมปลายปลายมีดจนถึงตรงนี้นะครับสิบสี่นิ้วนะครับผมปลาลังหนึ่งเล่มนะ เหล็ก เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันเป็นเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ นะครับผม เล่มนี้ก็เหมือนกัน ของ SAMLEE นี่ทดสอบหลายครั้งแล้วเห็นร่องรอยไหมนะครับ แต่ก็เอามาทดสอบอีกนะครับ เพราะว่า มีหลายคนคอรหาในประสิทธิภาพของมันนะครับผม คือผมก็พยายามจะบอกว่ามันเป็นมีดหลักร้อยนะครับมันจะไปฟันเท่ากับมีดหลัก สี่พัน ห้าพัน เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าใจมันเราก็จะใช้งานมันถูกนะครับส่วนเล่มนี้นะครับ สาม เอ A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  นะครับผมจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า คลิปที่แล้วที่ทดสอบระหว่าง AAA กับ กับกับกับเนี่ย SAMLEE เนี่ยพอดีผมฟันไม้คนละประเภทนะครับแล้ว AAA เนี่ยมันเหมือนมันจะแพ้ก็มีคนทักมาบอกว่าคุณนัทฟันไม้ไม่เหมือนกันอยากให้ทดสอบใหม่ในลักษณะไม้ที่เหมือนกันตลอดเวลา ผมว่าเออจริงขอบคุณมากเลยเพราะบางทีผมทำทำทดสอบไปแล้วผมเหนื่อยหยิบไม้อะไรได้ผมก็ทดสอบไปนะครับ คือคอมเมนต์ผมได้ตลอดนะครับผมผมยินดีรับฟังนะอันไหนที่ควรจะทำใหม่เพื่อความกระจ่างผมก็จะทำให้ดูนะครับผมโอเคผมขอเก็บ ก่อนเผื่อเดินไปเกิดสะดุดอะไรล้มนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ผมจะขอทดสอบที่ปาลังก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอเอาทดสอบแนว แนวฟันปะทะกิ่งไม้ไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมไปหากิ่งไม้แป๊บนะ อ่ะนะครับผม ใหญ่ไหมเดี๋ยวนะ น่าจะประมาณนิ้วนิ้วครึ่งนะครับท่อนนะครับไม้ไผ่นะครับผม อ่ะลองที่ปะลังนะครับผม ทีนะครับ มีจังหวะฉลับนะครับผม น้ำหนักลงที่หัวดีมากเลยนะปะลัง นะครับ อ่ะปะลังพอก่อนนะนะครับ สาม เอ นะครับผม ลักษณะมีดไม่เหมือนกันผมต้องขออภัยนะผมหาทรงเดียวกับ สาม เอ ไม่ได้ไม่ทันจริงๆนะครับพอดีมาสวน ก่อนแล้วก็มีประมาณนี้นะครับก็แต่ดูความหนาของใบมีดมัน พอๆกันนะครับผม ไอ้SAMLEEจะหนาสักกว่าด้วยนะครับผมแต่ลักษณะของใบเนี่ย พอๆกันและมีด สาม เอ เนี่ย ผมเห็น พราน คนที่เข้าป่าเป็นประจำใช้นะ ผมเห็นเลยเขาใช้นะครับ แต่เขาเข้าด้ามใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเข้าด้ามใหม่ เล่มนี้ผมไม่ขาย เดี๋ยวผมจะเข้าด้ามใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ๋อ ผมซื้อมา สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ รวมค่าส่ง ค่าส่งอีก สี่สิบ บาท มั้งก็เป็น สี่ร้อยหกสิบ บาท แล้วเวลาผมเอามาขายนะครับ เนี่ย อย่างเล่มเนี้ยผมขายเท่าไหร่ ห้าร้อย เอ้ย ไม่ใช่ สี่ร้อยเก้าสิบ เล่มนี้ผมขาย สี่ร้อยเก้าสิบ นะ นะครับ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ก็คือราคาพอๆกันอยู่ในหลัก สี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม โอ้ ฟันดี ฟันดี เห็นไหมครับ อืม อันนี้คือเป็นมีดที่เอาออกมา ไม่ได้เก็บคม ไม่ได้ทำ เพิ่งมาจากร้าน แล้วก็มาในสภาพนี้เลย ไม่ได้ทำคมใหม่ ไม่ได้อะไรนะครับ ส่วนเล่มนี้นะ นะครับ ความหนาน่าจะพอๆกับ สาม เอ เล่มนี้ก็ยังไม่ได้ทำคมใหม่นะ ทดสอบเห็นร่องรอยไหมครับ หลายครั้งแล้วนะครับ แต่อยากให้เห็นหลายๆครั้ง จะได้สบายใจว่ามีดหลักร้อย เล่มนี้ผมขายเท่าไหร่ น่าจะเหลือ สามร้อยแปดสิบ แล้วจาก สี่ร้อยสามสิบ มั้งครับ ถ้าเราใช้งานแบบรู้สภาพมีดนะครับผม ว่ามันไม่ใช่เป็นมีด เขาเรียกว่ายังไงนะ เอ่อ สเปคสูงมากนะครับ เป็นเหล็กก็แค่ตระกูลเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ หรือเหล็กแหนบนั่นแหละนะครับ เวลาใช้งานไปเนี่ย คมมันก็ต้องมีหมดบ้างอะไรบ้าง มันเป็นเรื่องปกตินะครับผม อืม เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกนะ จะได้สบายใจนะครับ เดี๋ยวผมไปหากิ่งไผ่ก่อนนะ หยุดวิดีโอแป๊บ อ่ะ นะครับผม เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวจะเริ่มที่ตาไผ่นะครับ จะทอนตรงนี้ก่อน ผมอยากให้เห็นไง อยากให้เห็นว่าผมอะค่อยๆฟัน ผมไม่ <laughs> ผมไม่ได้ตะบี้ตะบันฟันเหมือนมีดแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่บอกว่าฟันแบบเนี้ย มีดอะไรก็ฟันขาดเนี่ยนะครับ ก็ใช่ครับ แต่ว่าการรักษาคมกับความอยู่คงทนนานกับเราเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอ้ตัวนี้มันมีตะปู เดี๋ยวโดนตะปู นั่นไง ซัดเข้าไปแล้ว นะครับ ซัดเข้าไปแล้ว ซัดตะปูเข้าไปแล้ว คมตัวนี้น่าจะโดนตะปูไปเมื่อกี้นะครับ หน่อยหนึ่งนะ นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ใช้ไป เดี๋ยวผมกลับไปรับคมให้นะครับ ก็คือฟันตาไผ่นะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอา เห็นไหม ผมขอเปลี่ยน โอเคนะครับ เดี๋ยวฟันตาไผ่นะครับผม สำหรับเจ้า สาม เอ นะ นะครับ ค่อยๆไปนะครับ เพราะว่าคมที่เขารับมาใหม่ๆเนี่ย ตรงยอด ตรงยอดส่วนของยอดคมมันอาจจะยังบางอยู่ อาจจะเสียหายได้นะครับ แต่พอเวลาเราใช้งานไปแล้วเรารับจะเจอส่วนที่หนานะครับ มันจะเป็นลักษณะของกลีบบัว มันจะยิ่งแข็งแรงนะครับ มีบางคนบอกว่ายิ่งใช้ยิ่งแข็งก็ใช่ครับ เพราะว่า ส่วนที่บางของมันที่เขารับตั้งมาตอนแรกเนี่ย มันหายไปนะครับ แล้วก็มาเจอส่วนที่หนาเรื่อยๆนะครับ เห็นปะ มันฉลับแถวนี้มันมีเนี่ยตะปูเนี่ย นะครับ คือผมฟันแล้วผม ได้ยินเสียงดังเป้งๆเลยไหมนะครับ โอเคนะ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะทอนให้มันต่ำ ให้มัน สั้นลงหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาปลาลังอีก เอ้ยโทษ เอามาเลอีกเล่มหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปเล่มนี้นะครับ เล่มนี้มันจะบาง คือเล่มนี้มันจะบาง จริงๆมันไม่ได้เหมาะกับงานหนักนะครับ ที่เขาโฆษณา ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น heavy duty นะครับ เพราะมันหนากว่า มันเกือบหกมิลนะครับ แต่เล่มนี้มันประมาณสี่มิล สี่จุดห้า มิลนะครับ มันบางกว่านะครับ งานไม่หนัก แต่ผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ ว่าถ้าเราค่อยๆฟันไปมันก็ใช้งานได้นะครับ อืม นะครับ เห็นไหม ไม่เป็นไรนะ แต่ทดสอบหลายครั้งแล้วนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะ อ่ะ เมื่อกี้ โอเค อ่ะ แนวนี้นะครับ อืม นะครับ มา มันดีใช้และชักชอบนะ สาม เอ นะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนด้ามนะครับ อันนี้ปาลังก็ชอบนะครับ ขนาดเมื่อกี้ตรง ตรงนี้มีรอยนะ มีรอยนะ จากเมื่อกี้โดนตะปูนะครับผม ต้องบอกเลยนะ มันโดนตะปูนะ มันไม่ใช่เป็นมีดเหล็กเทพอะไรฟันตะปูไม่ขาดนะครับ ไม่ใช่ฟันตะปูไม่ขาด ฟันตะปูขาดนะ ช่างบางคนบอกว่าถ้าอยากจะเอามีดไปฟันตะปูเขาไม่ขาย แต่ถ้าอยากให้เขาทดสอบเขาจะทำให้ดู เพราะเขาจะเอาตะปูวาง มีดวาง แล้วเขาจะตอกสัน มันก็จะกินเข้าไปในเนื้อตะปูได้นะครับ อืม เห็นไหมครับ ต้องยอมรับเมื่อกี้โดนตะปูนะครับ ตรงนี้ไปนะครับ จังหวะฟันฉลับลงมานะครับ มีตะปูอยู่นะครับ ผมเคาะให้ตะปูมันจมลงไป คืออย่างเงี้ย <laughs> มีดราคาไม่แรงหลักร้อยเนี่ย ทำอะไรขนาดเนี้ย เราก็ไม่เสียดายไง แต่ถ้าเกิดซื้อมีด ห้าพัน หกพัน มาทำแบบเนี้ย ผมบอกตรงๆนะ ยอมรับนะ ผมก็ไม่ได้ทำนะครับ ผมก็เสียดายนะ เอาไว้ทำคลิปรีวิวสวยๆงามๆให้เพื่อนๆดู แต่มีดใช้งานผมก็พวกนี้แหละครับ มีดมาเล มีดเหล็กแหนบนะครับ ได้ไหม อ่ะ ดูนะครับ สภาพนะ ฟัน อืม นะครับ อืม นะครับ มีแค่เสียหายตรงนี้ที่โดนตะปูนะ ตรงอื่นไม่มีนะครับ อ่ะ นี่นะ นี่นะครับ จริงๆแตกไปแล้วนะ หลุดไปแล้วนะ งัดนะครับ อืม ที่ผมฟันแนวปะทะ ผมอยากให้ดูไง ว่าคมมันเนี่ย มันไม่บู้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานในพื้นที่จำกัด แล้วต้องอยากจะใช้อยู่กับมันนานๆครับ ก็ค่อยๆฟันไป ค่อยๆเล็มไปนะครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากนะครับ อันนี้ผมแค่อยากจะทำให้เพื่อนๆทดสอบให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ อ่ะ นะครับ อืม เข้านะครับ เข้าไปครึ่งหนึ่งนะ อ่ะ ให้ดูนะครับ แนวเข้า เนี่ยนะครับ อืม บางทีต้องออกเสียงแล้วนะ เพราะเริ่มหมดแรงแล้ว ต้องเอาเสียงช่วยนะครับ อืม อ่ะสำหรับคนที่คอมเมนต์ผมมานะว่าฟันไม่เหมือนกัน ตอนนั้นเอา SAMLEE ฟันไผ่สด แต่พอ 3A ไปเจอไผ่แห้งไผ่แห้งแล้วมีปัญหาเนี่ย ผมก็ขออภัยนะทำให้ คนที่รักและชื่นชอบมีดยี่ห้อนี้ไม่สบายใจนะครับ อยากให้ทำใหม่ได้ก็คือสรุปแล้วก็พอกันนะ ไม่ได้มีใครเสียหาย เอาอีกไหมเพื่อความสนุก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปหากิ่งพอดีพอดีนะครับ ตาไผ่กับไผ่ท่อนใหญ่ๆน่าจะพอได้เห็นนะครับ ว่ามันใช้งานได้นะ อ่ะนะครับผม ลองดูไม้ไผ่แห้งนะครับ ฟันไปที่ข้อเลยนะครับผม อืม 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 ไม่เสียหายนะครับ ตรงนี้ พูดย้ำนะครับ น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่โดนตะปูนะครับผม ต่อไป สาม เอ นะครับ ตะปูมาอยู่แถวๆนี้ ผมเลยต้องหลบมาอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเคนะ ไม่มีปัญหานะครับ ใบร้อนเลยนะ ผมรู้สึกเลยนะครับว่าใบร้อนเลยนะ ใบร้อนเลย โอ้ ใบร้อนเลยนะครับ บางคนฟันมีดพวกนี้ไปนะครับ ฟันไป เอ่อ เป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ใบมันร้อนนะ พอใบมันร้อนเนี่ยนะครับ บางคนจะบอกว่า โอ้ แค่ใบร้อนแค่นี้ทำให้คมอ่อนเลยเหรอ คือมีดพวกนี้นะครับ มันอบคืนไฟแค่ สองร้อย กว่าองศานะครับผม ถ้าใบอยู่กับความร้อนนานๆเนี่ย ผมว่ามันก็มีผลนะครับผม ส่วนมีด มีดที่สเปคสูงๆ อุณหภูมิอบคืนไฟสูงๆเนี่ยนะครับ แสดงว่ามันก็รักษาคมในสภาพที่อุณหภูมิสูงกว่านะครับ มันก็อาจจะใช้งานได้นานกว่า ทนความร้อนได้ดีกว่านะครับ มันมีผลหมดนะครับผม ร้อนจริงๆนะ ไม่รู้พอใจกันหรือยังนะครับ ระหว่างมีดมาเลนะ สองยี่ห้อนะครับ สำหรับผมนะ ผมถือว่าผ่านทั้งสองยี่ห้อนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ บวกค่าส่ง สี่ร้อยหกสิบ อันนี้ผมซื้อมาจาก อ่า อะไรนะ Lazada นะครับ อันนี้ผมสั่งตรงมาจากมาเล ผมก็ขายแค่ สี่ร้อย ถ้าจำไม่ผิด สี่ร้อยเก้าสิบ นะ แต่เดี๋ยวลดราคานะครับ แต่อาจจะยังไม่ขายนะ แต่เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามีคนสนใจก็ขาย เพราะผมจะทำด้ามใหม่ และจะมาทดสอบใหม่นะครับ ผมเห็นคนที่เขาใช้จริงๆจังๆ เขาเอาไปทำด้ามใหม่ แล้วบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับ และเขาใช้พกติดตัวเข้าป่านะครับ คนนั้นเป็นพรานจริงๆด้วย ผมลืมชื่อแกไม่ได้ต้องขออนุญาตนะ ที่ ที่ลืมชื่อนะครับ แล้วก็แต่ว่าอ้างถึงนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม้ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการทดสอบนะครับ ก็มีท่อนไซส์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ตาไผ่นะ แล้วก็อ่ะพอเหนื่อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ มีดพวกนี้เป็นมีดราคาถูกนะครับ สี่ร้อย กว่าบาทนะ ต้นๆไปถึงปลายๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะคาดหวังคุณภาพของมันเหมือนกับมีดหลัก ห้าร้อยหกร้อย มันไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าของถูกก็ต้องคุณภาพดีด้วยนะครับ มันก็จะพูดยังไงอะครับ ของถูกคุณภาพดี มันก็ดี อาจจะดีที่ใบ แต่ด้ามอาจจะไม่ดี ประมาณนี้นะครับ คือถ้าใบดีเหล็กสูง ด้ามก็โอ้โห ทำจากไม้มะค่า เข้าเครื่องกลึงอย่างดี เขาคงไม่ขาย สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ เหมือนกับรถอะนะ นะครับ โอ้นี่ตะปูทั้งนั้น โอ้ ผมถึงว่า นี่ตะปูทั้งนั้นเลยนะครับ ฟันไปทำไมมันมีสะเก็ดไฟตลอด แล้วตะปูนอนอยู่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีดมันเลยบิ่นนะ เจอตะปูเข้าไปนะครับ แต่บิ่นขนาดนี้ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ ในการที่เจอตะปูนะ นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะสมกับราคามันนะ นะครับ อ่า ให้เพื่อนๆดูนะ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม